วันนี้รับบทนักเต้นค่ะเหมือนเหมือนวันนี้เหมือนหลุดออกมาจากติกตอกอ่ะค่ะนี่ว่าเข้าทางเลยเออปกติเราใส่ฮาเนาะเออวันนี้แบบว่าเออเห็นเด็กๆเต้นแล้วแบบว้าวแบบเด็กไทยเก่งมากเห็นแล้วเลยแบบเออวันนี้เราไม่ฮาแล้วกันเนาะวันนี้เราสวยหน่อยก็ดีเลยมีสกิลทางด้านนี้แค่ไหนไม่เคยค้นพบนะเออวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เออก็ได้อยู่เนาะได้อยู่แปลว่าได้ได้ได้จริงๆงานมันจะไม่เกี่ยวกับอะไร จริงวันนี้มันเป็นเอ่อเป็นงานที่ประกวดเต้นนะคะใช่ซึ่งเราก็เฟ้นหาเด็กไทยที่ชอบในเรื่องนี้แล้วมีพรสวรรค์เพื่อที่จะแบบส่งเสริมให้ไประดับโลกเห็นความสามารถเด็กๆเรารู้สึกพึ่งไหมคะโหเก่งมากเลยเมื่อกี้มันก่อนขึ้นเวทีเป็นแบบคืออ้าปากค้างไปเลยคือแบบโหทั้งตีลังกาทั้งหมุนตัวทั้งไรแล้วเด็กๆนี่คือกล้ามเยอะมากนะแต่ละคนอ่ะเราสึกว่าโหเราเราอยากเต้นที่เยอะกว่านี้เลยอ่ะจริงๆใจว่าถ้าย้อนกลับไปเราจะมาสมัคร ของเราก็รุ่นมิสทีนไงอย่าบอกปีนะอย่า i n s e r นะ i n s e r รุ่นนะอย่า insert นะบีน้องเองบนเวทีได้เต้นกับเด็กๆเป็นยังไงบ้างดีค่ะสนุกมากเด็กๆเขาก็ตื่นเต้นนะหลังเวทีเราก็ถ่ายรูปกันคุยกันแล้วก็ซ้อมเต้นด้วยกันแล้วที่มิ้นพึ่งอยู่ต้องซ้อมท่าไหนมาก่อนมีต้องซ้อมท่าไหนมาเพื่อจะได้เต้นพร้อมกันมิ้นเพิ่งซ้อมก่อนมาเวทีนคะใช่แล้วก็แบบ ตอนที่บ็อกกิ้งนี่คือเหมือนเหมือนมาบ็อกกิ้งเฉยๆเต้นไม่ทันเลยอ่ะแต่ว่าพอขึ้นไปเราก็เขาก็มีคนมาสอนเราก็จําสดมากเราใช้สกิลเราติ๊กตอกมันต่างกับติ๊กตอกนะติ๊กตอกมปนเทคได้อันนี้มันแบบผิดก็จอยๆไปแสดงว่าจากนี้ไปงานเต้นๆก็จะเข้ามาขอได้ยเข้าได้ก็ก็เข้าได้นะฝากน้องๆหลักการให้กำลังใจเด็กๆค่ะก็เป็นกําลังใจให้กับน้องๆนะคะใครที่สนใจแล้วก็ อาจจะเริ่มสนใจหรือสนใจมากๆกนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาลองประกวดได้นะคะมินว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราหาไม่ได้ในห้องเรียนเนาะแล้วเราก็ได้สนุกอย่างน้อยครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ลองแล้วก็ได้เต็มที่นะคะมาลองดูคุณอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะเพิ่งแคบิเบเตเต็มมากใช่ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะปีนี้ก็แฮปปี้ดีค่ะปีนี้ก็เหมือนเดิมก็อบอุ่นปีนี้หลายวงนิดนึงไม่ได้จัดงานใหญ่เหมือนกับว่าเราเดินทางหลายที่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีต่างจังหวัดมีกรุงเทพมีขอนแก่นมีพัทยาเดินสายคุยกับเพื่อนเดินสายปกติกับเพื่อนใช่เหมือนกับว่าปกติทุกปีอ่ะเราจะเหมือนรวมเหมือนกับว่าอาจจะแบบเอามาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดงานแต่ว่าปีนี้เหมือนกับเราไปตรงไหนอ่ะเพื่อนก็จะจัดวันไหนจะจัดวันไหนอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าเออใครสะดวกวันไหนก็เราก็ไปตรงนั้นเรียกว่าเป่า เค้กหลายรอบเลยใช่ใช่ปีนี้กินเค้กจนแบบว่าตอนนี้ครบทุกกลุ่มยังครับค่ะยังยังตอนนี้ก็ยังไม่ครบน่าจะอีกสักไปเรื่อยๆเลยเกินตลอดนได้ตลอดอะไรยเงี้ยแล้วแต่เราบอกว่าไม่ต้องเกิดก็ได้นะวันกินเค้กเยอะมากคือกินเค้กจนแบบนี่น้ำหนักขึ้นมาสองโลอ่าแล้วปีนี้ก็ทําบุญด้วยปีนี้ทําบุญด้วยค่ะเออจริงจริงบุญนั้นทําก่อนวันเกิดใช่ปกติจะทําทุกปีอยู่แล้วเนาะถ้าถ้าเห็นอะไรเงี้ยห็วันเกิดปีนี้เราตั้งใจแบบทำอะไรเป็นพิเศษให้ตัวเองบ้าง ปีนี้หรอปีนี้เป็นปีที่มินรู้สึกว่าคือผู้ใหญ่อะอวยพรแล้วรู้สึกว่าเราเราโตขึ้นแล้วก็แบบมีความสุขนิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเออความสุขอาจจะเรียบง่ายขึ้นออแล้วก็เออสบายๆกับอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าแพชชั่นในการทํางานก็ยังเหมือนเดิมถึงจุดนี้ยังนับอายุอยู่ไหมคะไม่นับแล้วค่ะลืมสมองเสื่อม <laughs> อ่ะปีนี้เราก็สดใสยิ่งกว่าเดิมเพราะว่ามันดูวทุกอย่างมันดีไปหมดมันครบทุกอย่างมันเกิดมันเกิดที่เขาเรื่อง กิดวันเกิดเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เหมือนเดิมออ๋วันเกิดเหมือนเดิมอะไรไม่เหมือนเดิมคะมีคนพิเศษขึ้นมาอ๋อนั่นแหละนั่นแหละแต่แตอย่างมินบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็่อยู่ในวันเกิดปีมาทุกปีก็เป็ปีนี้ด้วยแต่มีแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าก็เหมือนนั่นแหละพร้อมเพียงเชื่อนะเดี๋ยวเขาอยู่ในวงที่ไปเจอมาจบ้างยังคะ เ้อยเขาก็อยู่แถวๆเนี้ยมาตลอดไม่งั้นถามปกติตอนที่เขาอยู่กันเมื่อก่อนเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่ในสถานะมานถือว่าทำอะไรถือเค้กยื่ตบมือหรือว่าลองก็เด้ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนแต่ว่าเขาจะเรียบง่ายมากอะไรเงี้ยเขาแบบแบบชิลมากหนึ่งในภาพรวมหนึ่งในภาพรวมแล้วอยู่ในภาพลัาใช่เราปีนี้เขาทำอะไรพิเศษเพิ่มเติมให้เรา ก็ซื้อของขวัญให้เออซื้อของขวัญให้พ่อคุณแม่ก็ซื้อให้เห็นในคลิปไหมถูกปลุกด้วยคุณพ่อคุณแม่ของขวัญต้ให้ของขวัญปีนี้ให้เป็นแหวนอันนี้คุณพ่อคุณแม่อันนี้ขาวขาวใส่ได้ไงอ่ะใส่ได้ไงแหวนใส่ได้ไหมแหมเป็นเพื่อนกันตั้งสิบปีแหวนที่คือนิ้วนิ้วนี่ยนิ้วค่ะจจงั จริงเหรอยัางย่างย่างไม่จังหวะที่เขาให้แหวนคิดไหมคะว่าเลยหลอแหวนเลยหลออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดแต่รับอย่างเดียวยินดีรับอีกไม่เป็นคนไม่อิ่งเาตกใจไหมว่าเราเป็นแฟนกันแล้วอยู่ดีเขาให้แหวนมันจะมีความพิเศษยังไงหรือว่าใช่หรือเปล่าไม่นะคือคือมันมันเป็นจังหวะให้ที่แบบมันมันเลยบง่ายอ่ะมันไม่ได้แบบคุกเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นใจมันแบบ เต้นแบบว่าถึงเวลา<อ>แล้วหรอเกอจะมาเซอร์ไพรส์อ,อะไรฉันหรือเปล่าลยอยะไรเงี้ยไม่นะมันก็คือเรารู้ว่าเป็นวันเกิดออเออใช่จริงๆวันนั้นอะเรียนทำลายดีๆอ่ะโดนเพื่อนเพื่อนสนิทเซอร์ไพรส์ก่อนคือเกิดยี่สิบแปดใช่ไหมคะยี่สิบเจ็ดเนี่ยเพื่อนเซอร์ไพรส์แล้วก็เลย,ก,เลยก็เลยไม่คิดว่าแบบเป็นวันเกิดอะไรเงี้ยร้องไห้อะไรเงี้ยคือเพื่อนเทพเพื่อนไม่มางานสักคนเลย <c oughs> แล้วเราก็งงว่าเอ้านัดกันไว้ทำไมไม่มาอยู่ดีก็ยุ่งกันอะไรเงี้ยเราก็ วอันนั้นก็ผ่านไปโดนเซอร์ไพรส์เช้าวันต่อมาไปทํางานที่สตูกับพี่กันกันต่าหัวรพี่กันก็แกล้งแกล้งแบบโมโหใส่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็อันนั้นก็อีกหนึ่งก้อนแล้วก็มาตอนเย็นอีกก็มันก็เลยเหมือนเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เออมันเลยเหมือนแนวเรารู้ว่าวันเกิดเราอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีเกิดมาเพรโดนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซ้อนๆกันรู้สึกว่าตอนแรกก็เป็นว่าแนี้มาอย่างเงี้ยมินว่าอันแรกมันช็อคสุดคือมันผ่านการพีคแบบ ถึงขนาดร้องไห้อ่ะแล้วเราก็อ๋อหลอกเราไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างจะแบบเอ้ยมีกล้องหรือเปล่าเอ้ยมีกล้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนของพี่กันน่ะมีกล้องจริงแล้วมินก็หันไปเห็นกล้องแล้วมินก็เลยยืนหัวเราะอันนั้นคือรู้แล้วอันนั้นคือรู้แล้วว่าเห็นกล้องแล้วมาที่แหวนนี่คือเราใส่ประจําไปหรือว่ารเงี้มันต้องนิื่อนงันก็เป็นกีเงื่ไม่ได้พิเศษอะไรของงานไม่เคยได้แหวนแล้วได้มาตกใจเลย ไม่ต้องสาวจอกเรือนไม่ตกใจรับได้อีกเขาเขาบอกไหมคะว่าวันเกิดเอาไปเท่านี้ก่อนวันของเราอะอาจจะใหญ่ขึ้นไปหน่อยโอ้โหเรียบเรียบอยู่มามามาอย่าอย่าพึ่งใจร้อนแล้วแล้วอย่างพามู่อะคะเห็นล่าสุดคือหันหลังเนาะเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะใช่ใช่ก็แต่ว่าแค่หลังเห็นแค่หลังทุกคนเชียร์ใหญ่เลยว่าหันหน้าไหนค่ะเลย ไม่ได้ปิดนะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทําไมเราต้องมานั่งคุยเรื่องผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเดีว่าทําเรื่องงานสิทาเรื่องงานเออมีขายเซรั่มมีหมู่บ้านจัดสรรที่ห้างสสินค้าวัสดุก่อสร้างอ่านนั้นเขารู้กัแล้วเออลองได้เลยอใช่แต่ก็คือแบบก็คือใส่ออกงานไปนู่นไปนี่ได้ เออแล้วแต่ทีมถ้างานมันเป็นแบบเนี้ยสตรีทก็จะเป็นแหวนแบบแหวนงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะไม่มีเพชรใช่ไหมเป็นแบบเพชรก็มีนะมีเรื่องมีแสดงว่าถ้าถ้าอนาคตมันก็ต้องยิ่งใหญ่กว่านี้อยากกดดันเขาสิไม่ครับเธออ๋อไม่คือยังไงปิ๊นต้องซื้อแหวนให้ตัวเองไม่ไม่มีมีมีก็ต้องคิดว่าเออมันแบบต้องมีแซลไหเราเป็นคนกีเซลเราต้องเอ้ามันมันได้ไปรอเปล่าไม่อย่างจากอ๋อไม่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 คิดมาก ยังยังมิทิ้งถามทำไมว่าทำไมปีนี้เธอซื้อแหวนให้เรามันต้องมีความไมาไม่เป็นของที่เราอยากได้อแโอ้ใช่เป็นคนชอบแหวนชอบแหวนวาวตอนที่เขาเป็นสถานะเพื่อนอะไม่มีไม่มีไม่มีแดงว่าก็ประทับใจแหละค่ะใช่มันก็เหมือนค่อยๆขยับขยับอะไรอ่าเง้ยเมกํำลังน่ารักความคำอวยพรพิเศษกว่าปีก่อนๆไหมเรารู้สึกไหมว่าปีนี้มันพิเศษไปปีนี้พิเศษเออ ใช่เขาก็รู้สึกแบบจริงๆเขาเป็นคนง่ายๆเ,เขาจะเขียนสั้นๆเย้ยเขาก็แบบว่าเออซัพพอร์ตนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นคือเราเราทำไรเขาก็อยู่ข้างๆอะไรอย่างเงีเ้ยรูว่าตอนนี้น่าเธอปิ่มมากเลยมาดูสดชื่นร <c oughs> องพื้นสวยหรือเลปล่า <c oughs> ทาเซรั่มสวยเปล่าเออเป็นพอเซรั่มใช่เซรั่มหน้ากระจกไทยอินดี้ เป็นปีที่ดีค่ะจริงก็ดีทุกปีแหละแต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่หลายๆอย่างเริ่มลงตัวเนาะการมีความรกคังนี้มันทำให้พี่มินสดใส้นด้วยอืมมินว่ามันเป็นอะไรที่เบาเบาแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีความคาดหวังอะไรหรือว่าความหว่นหวาแล้วแล้วก็แล้วเราก็ช้า<อ>หถึงว่าปกติเราจะแบบไวรุ่นไงเปิดตัวใช่แต่ปีนี้ก็แบบ ปล่อยปล่อยจอยป่อยจอยจะยินดีนะว่าปีนี้ได้เห็นรูปคู่แน่นอนชัดๆใ่สามารถไปประกอบข่าวได้ก็ต้องมีแหละมว่าวันนึงก็ต้องมีคนแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็คือพนอะไรนะพจน์เองพจน์เอถ้าพสต์เองก็โพสต์ได้นะแต่เวลาจะต้องมีจังหวะอะไรอย่างงเี้ยค่ะไม่ใช่แบบว้าวอยากประกาศอะไรอย่างเงี้ยเราผู้หญิงเเเนนี่่ยยพวกรราาาจะะทไ นักข่าวพี่ๆนักข่าน่าจะสืบได้ไหมคะพี่กลัวไม่พี่ไม่ได้สืบพี่กัวชาวเน็ตจะหามาให้พี่เอาี่ดีนเลัเขาเซลเซเซลออมีนถามด้วยคิดี่ปรเจกต์บ้านจากสรรขาว่าวเาทำไมเราต้องทำห้างมันลิงก์กันค่ะมันเหมือนจริงๆอ่ะตัวหลักคือห้างวัสดุก่อสร้างมาอ้เป็น30ปีแล้วเนาะแล้วก็เราก็เหมือนดเวอร์ซ์ไฟล r ผดักมาเป็น บ้านจัดสรรแก็คือใช้วัสดุคุณภาพทำหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยมันก็มันมันมันคู่กันมาตลอดอยู่แล้วอ๋อเป็นห้างไทยวัสดุก่อสร้างใช่ค่ะเป็นแบบก็ที่เคยไปเปิดไปเปิดกันเมื่อ6ก็ปีที่แล้วเดี๋ยวจะเปิดใหม่อีกแล้วนะเดี๋ยวจะมีเชิญพี่ๆด้วยทำการใหญ่ใจดูมากเลยแล้จะกลายเป็นแบบเจ้าแม่แบบอสังหาแบบเต็มตัวเลยไหมแบบไม่ไม่เดี๋ยวปีนี้มินจะเริ่มพอบริหารสร้างทีมอยู่ตัวทีมขายแล้วก็ เหมือนดูยอดอะไรอยู่ที่ไหนทําได้อย่างเงี้ยมินก็จะกลับมารับละครละค่ะที่เวลาคนเขาทำธุรกิจเขาต้องมีการเป้าว่าปีนี้ไหนร้อยล้านแับมินมันมีตัวเลขนั้นยมีค่ะเลยร้อยล้านอ่ะมีอืมวิคุณแม่มินแบบว่าโทรหาตลอดเวลาคุณแม่บอกกี่คุณแม่อยากได้เลขไหนเลขมงคลโอ้โหไขอบคุณค่ะคุณแม่คุณแม่เป็นคนมีเป้าหมายค่ะหลายพันล้านหรือว่าโอ้เขามีแบบ อยู่ของเขาอยู่แล้วมาตรฐานของเขาเราเราก็ต้องตามตามเป้าของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยสูงไหมสูงอยู่นะก็อย่างเดือนก่อนมินทาได้เดือนนี้มินทาไม่ได้แต่ว่าเดือนนี้ก็จะทําให้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ต่อเดือนไปเลยต่อเดือนเลยเหรอเใช่ค่ะอันนี้เหมือนเรารับเงินเดือนเนอะทำงานเหมือนต้องทำยอดได้ได้อะไม่แต่ว่าเราเราเหมือนมาช่วยเออมาช่วยแล้วก็มันเราไม่ได้ลับเงินเดือนอ่ะเออมันเหมือนเราเป็นครอบครัวอยู่แล้วมันกดดันไหม มินว่ามินไม่กดดันนะคือถ้าเราถ้าเราทำด้วยความคาดหวังอะ่ะเราจะเหนื่อยแต่มินนะมาด้วยความที่รับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วแล้วก็เห็นเขาเริ่มเริ่มแบบนึกออกไหมพ่อแม่เราเริ่มคือเขาชอบทําง,งานแหละคือเขาไม่เขาคงไม่ได้แบบรู้สึกว่าอยากจะหยุดหรอกแต่ว่าเราเราเริ่มรู้สึกว่าเขาเริ่มแบบมีเออไม่เหมือนเดิมอะ่ะมินก็เริ่มแบบเอะทำไมเริ่มไม่เหมือนเดิมแบบเขายังเก่งเหมือนเดิมนะแต่ว่า มินรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงที่สปอร์ตเขาได้อะไรเงี้ยใช่ก็คือคงไม่ได้เก่งเท่าเขาหรอกแม้เขาทํามากี่ปีอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่วมิตรยังเป็นผู้บริหารกับนักแสดงคู่กันไปคู่กันไปค่ะจริงๆงานบริหารอ่ะเราถ้าเราบริหารคนได้อ่ะเราก็แล้วมีภาวะผู้นำอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ไหนก็ได้เขาก็เลยมองว่าในเรื่องของการบริหารงานธุรกิจเราตัวเงินมันน่าจะมากกว่าการเป็นนักแสดงเออคนละแบบเออแบบธุรกิจก็คง เรื่อยๆมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมายาวนานอย่างเงี้ยแบบสานต่อสร้างเติบโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของการนักแสดงอ่ะมันเหมือนแฟชั่นอ่ะมันเหมือนอย่างเราเต้นติ๊กตอกมันเหมือนแบบคนเราเห็นว่ามันมีแฟชั่นทําอะไรก็ตามมันต้องมีเวลาพักผ่อนอ่ะเออแล้วสําหรับมินอ่ะการอยู่ในวงการอ่ะคือความสุขของมินเออคือเราทําแล้วเราเรารู้สึกว่าแบบเราสนุกอ่ะเออไม่ว่าจะเป็นการแสดงติ๊กตอก เออช่วงนี้มินติดติกตอกมากเลยเต้นติกตอ,ตอกตลอดเวลาค <laughs> ือคมินอยู่ที่ไหนอะมินก็เต้นตลอดเวลาแล้วก็ขนาดเพื่อนยังต้องเต้นกับมินเลยอะ <laughs> <laughs> จนมีวันเนี่ยเรา็พาพ่อแม่มาเล่นจนมีวันหนึ่งแม่บอกว่าโอ้เป็นแม่ดาวทิกตอกเหนื่อยจังเลยแล้วเราก็แบบเอ้าล้ออะไรอย่างเงี้ยสงสารจังเลยเอันนั้นจะกลับมาเล่นเรื่องอะไรมีเออเดียเด๋ยวเดี๋ยวรอผู้จัดการแต่ว่าคุยกันไว้แล้วว่าพีเอสก็แบบว่าเออแบบถึงไหนแล้วขั้นตอนไหนแล้วนี่ยก็คุยกันกับทีมจะเป็นช่องใหม่หรือว่าเป็น เป็นช่องที่เคยร่้มงานแล้วหรือยังยังไม่ทราบเลยอ่ะใช่แต่ว่ามีบทติดต่อมาเรื่อยๆนะเออแล้วเราก็แบบรอบทที่เราอยากลงแล้วก็ที่ที่แบบแบบเราอาจจะไม่ได้เหมือนตอนเด็กที่เราหูแบบรับปีละห้าเรื่องก็เคยรับมาแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะแบบชอบแล้วอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยจริงจรู้ก็มมีนุ้ยเราพอมาติดต่อมันกดดันมันถ่ายคนจะคาดหวังว่ามันจะต้องต้องต้องเปี้ยงต้องอะไรอีกเนียไม่กดดันนะออ ก็ดูแบบพระเอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เอแบบตรงมีพี่โชว์ไม่การตัดสินใจหรอกตรงปะไม่ไม่อันนี้คือผู้จัดการมินอะจะชอบแบบว่าอุ้ยอันนี้พระเอกหล่อเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยหนึเดียวพี่ไม่ดูบทดหรอกแล้วก็ส่งมาเป็นในซองกรนน้ำตาลไม่อ่านอ่านแค่วันแรกอ่านชื่อก่อนเลยคุณเอสผู้จัดการมินคุณเอจะอ่านชื่อแบบพระเอกก่อนเลยหลายหลายคนคิดถึงความดราม่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยจะจะเป็นไปได้ไหม ทกบทก่อนได้ไหมอ่ะใช่บางทีร้องไห้มาเยอะเราก็อยากยิ้มหัวเราะให้บ้างอยากให้เห็นรอยยิ้มอะไรเงี้ยแต่บางทีมันชาเลนจ์มันก็สนุกดีนะแล้วแต่แล้วแต่จ้ะขอบคุณค่ะ